สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอในชุดนี้อยู่ ซึ่งคลิปวิดีโอในชุดนี้จะเป็นการสอนสาธิตเกี่ยวกับการเข้าไป download ไฟล์ โปรแกรมที่มีชื่อว่า YTD Video Downloader นะครับพร้อมกับสอนสาธิตเกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรม YTD Video Downloader ควบไปเลยนะครับ สองขั้นตอนสำหรับในคลิปวิดีโอชุดนี้ ขั้นตอนแรกก็คือการเข้าไป download ไฟล์โปรแกรม YTD Video Downloader ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะใช้ในการเข้าไป download คลิปต่างๆ ที่อยู่ในเว็บไซต์ YouTube นะครับเข้ามาเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการ ติดตั้งโปรแกรม YTD Video Downloader นะครับหลังจากที่เราเข้าไป download เสร็จปุ๊บเราก็จะต้องติดตั้งโปรแกรมเพื่อที่จะพร้อมให้เครื่องนั้นสามารถใช้งานโปรแกรมได้นะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของขั้นตอนในการติดตั้งการ download โปรแกรม YTD Video Downloader กันก่อนนะครับ ไปที่หน้าสไลด์ครับ นะครับหลังจากที่ เราเปิดเครื่องเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องใช้ อินเทอร์เน็ต เบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่จะใช้ในการ download ไฟล์โปรแกรมที่มีชื่อว่า Video Downloader นะครับ แต่ทีนี้ ในขั้นตอนนี้ในครั้งนี้นะครับ อาจารย์ขอสาธิตโดยการใช้ IE Internet Explorer เข้าไป download โปรแกรมก็แล้วกันนะครับเปิดในส่วนของหน้าต่างของ Internet Explorer ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นตรงช่อง URL ช่อง Address ตรงนี้ เราก็จะใส่ชื่อเว็บไซต์ Google เข้าไปนะครับ เข้าไปหาผ่าน Google นะครับ www.google.co.th นะครับ ชื่อว่า Google นะครับ กด Enter ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ชื่อโปรแกรมที่เราต้องการจะค้นหานะครับ ใส่ชื่อว่า YTD นะครับ หรือเราจะใส่เต็มๆเข้าไปก็ได้นะครับว่า YTD Video Downloader นะครับ แต่อาจารย์ใส่ YTD อย่างเดียวนะครับ แล้วกด Enter ครับ หลังจากที่เรากด Enter เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นลิงก์ต่างๆ ให้เราเข้าไปเลือกว่าเราจะเข้าไปเลือกจากลิงก์หัวข้อไหนนะครับ ทีนี้อาจารย์ใช้หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อนี้ครับ หัวข้อที่เป็นของเว็บของ Thaiware นะครับ Thaiware ซอฟต์แวร์ฟรีนะครับ อาจารย์ใช้เว็บนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปครับ ตรงที่ ชื่อเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ หน้าลิงก์เว็บไซต์ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง บางคนดับเบิลคลิกไม่ได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเข้าไปครับ แล้วเราก็เลื่อนมาดูนะครับ ตรงหัวข้อเนี่ยมันก็จะบอกว่า รายละเอียดนะครับว่าเนี่ยมีโปรแกรม YTD YouTube Download YT ก็ย่อมาจากดู YouTube D ก็คือดาวน์โหลดนะครับ เป็นโปรแกรมไว้สำหรับ download คลิปต่างๆ ที่อยู่บนเว็บ YouTube นะครับ อันนี้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับคือเวอร์ชัน 4.8 นะครับที่อาจารย์สอนสาธิตในครั้งนี้นะครับจะเอาลิงก์ไหนก็ได้นะครับด้านบนก็ได้หรือด้านล่างก็ได้นะครับแล้วแต่ครับอันนี้มันบอกว่าโปรแกรม download โปรแกรม YTD มาใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ 8.0 ซึ่งด้านบนเนี่ยซึ่งเป็น 10 อันดับซึ่งอยู่อันดับ1เลยนะครับสำหรับโปรแกรม YTD คนโหลดเป็นอันดับ1นะครับสำหรับโปรแกรม ในหน้าของเพจนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปครับ ตรงหัวข้อ YouTube ตรงนี้นะครับ YouTube Download นะครับ เมื่อเราเข้าสู่ ในส่วนของหน้าลิงก์ตรงนู้นปุ๊บเราก็จะเข้าสู่หน้าลิงก์ตรงนี้นะครับเราก็จะต้องเลื่อนมาดูเรื่อยๆนะครับมันก็จะไม่ใช่อันนี้นะครับที่เป็นเหลืองเขียวๆตรงนี้ไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับโปรการ download โปรแกรม YTD นะครับเราต้องเลื่อนมาดูนะครับบางคนเห็นเป็น download คลิกเข้าไปนะครับไม่ใช่นะครับนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับเราพาเมาส์มาชี้ก่อนก็ได้นะครับมันก็จะเขียนว่า มันจะมี title ไว้ให้เราว่า download YouTube วิดีโอ นะครับ หาย มันก็จะเขียนว่า download YouTube YouTube download YTD โปรแกรม download คลิปนะครับนี่ครับ จากเว็บ YouTube นะครับนี่ใช้อันนี้นะครับสีน้ำเงินฟ้าๆตรงนี้ครับใช้ตรงนี้นะครับใช้ตรงนี้ครับ เราไม่ใช่อันสีเขียวนี้นะครับอันสีเขียวนี้ไม่ใช่นะครับเราเอาเมาส์มาชี้ก็ได้นะครับมันจะไม่มีไกด์บอกแสดงว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับเราเอาเมาส์มาชี้ดูนะครับถ้ามันมีไกด์บอกว่าโหลดไฟล์โปรแกรมที่เกี่ยวกับเราต้องการก็คืออันนั้นแน่นอนนะครับอันนี้เราก็คลิกเข้าไปครับ1ครั้ง และเดี๋ยวเครื่องก็จะเข้าสู่หน้าของการให้เราเลือก รูปแบบการ download นะครับนี่อยู่นี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่มันเป็น freeware ก็คือใช้ฟรีนะครับนี่มันบอกว่าใช้ สำหรับเครื่อง PC ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์บ้านโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับโดยใช้ระบบปฏิบัติการ Windows หรือจะใช้บนเครื่อง Mac นะครับ Mac ต่างๆ Mac OS นะครับใช้ระบบปฏิบัติการ Mac มี 2 รูปแบบให้เราเลือกนะครับโดยทั่วๆไปเราใช้ตามบ้านก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ไม่ว่าจะเป็น Windows XP Windows 7 Windows 8 นะครับ เราก็เลือกตรงหัวข้อนี้ครับ นี่คลิกตรงนี้นะครับตรงที่เขียนว่า download ตรงนี้นะครับเอาเมาส์มาชี้มันก็จะมีไกด์บอกให้เรานะครับคลิกเข้าไปครับ1ครั้ง หลังจากนั้นครับเครื่องก็จะขึ้นในส่วนของกล่องโต้ตอบขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกรูปแบบในการจัดการกับ ตรงนี้นะครับว่าเราจะรันขึ้นมาโดยไม่ต้องเซฟหรือเราจะเซฟไว้ในเครื่องก่อนแล้วค่อยรันขึ้นมาติดตั้งนะครับเราจะเอาอันไหนก็ได้ครับแต่อาจารย์จะสอนให้เราเซฟบันทึกเอาไว้ในเครื่องก่อนนะครับเผื่อว่ามันมีปัญหาเราสามารถที่จะ ไม่ต้องไป download มาใหม่นะครับอาจารย์เลือกเซฟนะครับเพราะเซฟเก็บไว้ในเครื่องครับ เผื่อเราจะเอาไปติดตั้งเครื่องอื่นๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกสถานที่ในการเก็บนะครับ อาจารย์ขอเลือกไว้ในไดรฟ์ D นะครับเลือกไดรฟ์ D นะครับ และอาจารย์ก็จะตั้งชื่อไฟล์ชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่1โฟลเดอร์นะครับ อาจารย์คลิกเลือกตรงนี้นะครับ เพื่อจะ create folder สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะให้เราใส่ชื่อโฟลเดอร์ ชื่อโฟลเดอร์ว่า YTD นะครับ อาจารย์ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า YTD นะครับ หลังจากนั้นครับ เราใส่ชื่อตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็คลิกตรง Open นะครับ เราสังเกตด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้ มันก็จะเข้าสู่ในส่วนของโฟลเดอร์ YTD ให้เราแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็คลิกตรงปุ่ม Save นะครับ เพื่อที่จะเซฟไฟล์ YTD ไว้ในโฟลเดอร์ YTD ของเรานะครับ ซึ่งอยู่ในไดรฟ์ D นะครับ ของอาจารย์สาธิตในไดรฟ์ D ตรงนี้นะครับ เซฟครับ เซฟ หลังจากนั้นเราก็รอจนกว่าเครื่องจะ เซฟจนครบ 100% นะครับถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันมีปัญหานะครับ อาจารย์เซฟใหม่นะครับ มันไม่ครบ 100% แต่มันหยุดนะครับ ก็คือ มันมีปัญหาในเรื่องของน่าจะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับ อาจจะขัดข้องนิดนึงในบางช่วงนะครับ เรารอครับ รอจนขึ้น 100% อย่างเดียวครับ ห้ามไปทำ ไปปิด ห้ามปิด ห้าม cancel นะครับ รอจนครบ 100% ถ้าเกิดว่ามันไม่ครบ 100% เราก็ต้องคลิก download ใหม่นะครับ แล้วเซฟทับที่เดิมไปเลยครับ นะครับ เมื่อกี้มันได้แค่ประมาณรู้สึก 5% แล้วมันหายแวบไปนะครับ มันไฟล์ใช้ไม่ได้นะครับ อาจจะมีส่วนในเรื่องของอินเทอร์เน็ตขัดข้องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะครับ ถ้ามัน หายไปก็เราก็เซฟทับก็ไปใหม่นะครับ download ทับก็ไปใหม่ download แล้วเซฟทับไปใหม่นะครับ รอจนครบ 100% เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้ไม่ครบ 100% เราก็ต้องเซฟทับใหม่นะครับ โหลดเซฟทับใหม่ ไม่งั้นมันจะเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับ หลังจากนี้ครับเรารอครับรอ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่ยากในส่วนของการเข้ามา download ไฟล์ YTD YouTube Downloader นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการ download คลิปต่างๆ ที่อยู่บนเว็บไซต์ YouTube แล้วมันก็จะสามารถที่จะนำไปแปลงเป็นไฟล์นามสกุลอื่นได้ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะครอบจักรวาลกันเลยทีเดียวสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีโปรแกรมตัวอื่นๆด้วยนะครับ ที่จะใช้ในการ download พวกคลิปต่างๆที่อยู่ใน YouTube นะครับ แต่อาจารย์สอน ในส่วนของโปรแกรมตัว YTD ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะครอบจักรวาลในการจัดการเกี่ยวกับระบบไฟล์ที่เป็นนามสกุลอื่นๆได้ด้วยนะครับ แปลงไฟล์นามสกุลอื่นๆได้ด้วยนะครับ ทีนี้ครับนี่ครับเสร็จแล้วเรา download มาเสร็จแล้วนะครับ ของอาจารย์อยู่ในไดรฟ์ D นะครับนี่ครับอยู่ในไดรฟ์ D แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ว่า YTD นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการ download เมื่อกี้รอจนมันครบ 100% ปุ๊บมันก็จะหายไปหน้าต่างนู้นนะครับ ข้อเสร็จสิ้นในส่วนของการ download ทีนี้เรามาดูในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมกันนะครับการติดตั้งโปรแกรมก็ง่ายนะครับเปิดเข้าไปดูว่าโปรแกรม YTD นี้เราเซฟไว้ตรงไหนเมื่อกี้นะครับของอาจารย์เซฟไว้ในไลน์ดีชื่อโฟลเดอร์ว่า YTD นะครับอาจารย์เปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะได้ลักษณะนี้นะครับนี่คือตัวไฟล์ Setup ไฟล์ติดตั้งของโปรแกรม YTD นะครับเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับเพื่อที่จะเริ่มดำเนินการติดตั้งนะครับดับเบิลคลิกคือคลิกซ้าย2ครั้งติดต่อกันครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างตอบกลับแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เราเลือกตรงที่เขียนว่า run run อันแรกตรงนี้นะครับ run ครับ หลังจากนั้นเราก็รอเครื่องรันระบบขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่าง Setup ตัวนี้ขึ้นมานะครับเราก็กด next ครับ next เข้าไปนะครับ next หนึ่งครั้งและหลังจากนั้นมันก็จะให้เราอ่านเกี่ยวกับรายละเอียดของเงื่อนไขต่างๆนะครับของชื่อโปรแกรม YTD Video Downloader ตัวนี้นะครับเราก็อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้แล้วแต่เรานะครับปกติเราก็ไม่อ่านอยู่แล้วนะครับเราก็คลิกตรง install ตรงนี้นะครับ install เพื่อที่จะให้โปรแกรมนั้นทำการติดตั้งแตกไฟล์ก่อนแล้วก็ติดตั้งไฟล์โปรแกรมนะครับรอเครื่องดำเนินการครับ นะครับ หลังจากที่เครื่อง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นส่วนที่ download ตัวอื่นๆนะครับเราก็ไม่ต้อง download ก็ได้นะครับไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับคลิกตรงที่เขียนว่า no thanks ไม่ขอบคุณตรงนี้นะครับ ครับเราข้ามขั้นตอนมันเป็นโปรแกรมเสริมอื่นๆเมื่อกี้นะครับมันเป็นแพ็กเกจควบคู่มานะครับแต่เราไม่ต้องการครับตัวนั้นเราไม่ต้องการเราต้องการเฉพาะตัวโปรแกรม YTD Download Video Download ตัวนี้อย่างเดียวนะครับเมื่อกี้เราคลิกเลือก no thanks นะครับไม่ขอบคุณแล้วก็เสร็จสิ้นในส่วนของการติดตั้งโปรแกรม YTD Video Downloader นะครับคลิกตรงที่ Finish ตรงนี้นะครับ Finish ก็คือเสร็จสิ้นจบเสร็จสิ้นในส่วนของการติดตั้ง ไฟล์โปรแกรม YTD Video Downloader นะครับคลิกตรง Finish แล้วมันก็จะขึ้น รายละเอียดของมันมานะครับเราก็ปิดเสียนะครับอันไหนที่ไม่เกี่ยวก็ปิดเสียนะครับปิดเสียนี่ครับนี่คือในส่วนของชื่อโปรแกรมว่า YTD Video Downloader นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการ download และก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับ นะครับเสร็จสิ้นกันไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในส่วนของการเข้าไป download ชื่อโปรแกรมว่า YTD Video Downloader นะครับเอามาใช้ในการ download ไฟล์คลิปต่างๆที่อยู่บนเว็บไซต์ YouTube นะครับเข้าไป download ไฟล์มาเสร็จแล้วก็ ดำเนินการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ชื่อโปรแกรมว่า YTD Video Downloader ติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราก็พร้อมที่จะใช้งาน ในส่วนของโปรแกรม YTD เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปชุดนี้ นักศึกษานักเรียนหรือประชาชนท่านใดที่มีปัญหายังไงในการเข้าไป download ไฟล์นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งให้กับอาจารย์ทราบได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะตอบคอมเมนต์ในด้านล่างของ YouTube เอาไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปชุดนี้บรรยายโดยอาจารย์จอมเหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปชุดหน้า นะครับสำหรับชุดนี้สวัสดีครับ